สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปรับชมการจำลองบทบาทการสนทนาระหว่างพระภิกษุสงฆ์กับปุถุชน โดยจะมีทั้งหมด 3 สถานการณ์ เราไปรับชมสถานการณ์ที่ 1 กันเลยค่ะ สถานการณ์ที่ 1 การสนทนาหลังจากถวายเครื่องสังฆทานเสร็จ
นมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่ ดิฉันมาถวายสังฆทานเจ้าค่ะ
ได้สิโยม พนมมือรับพร หน้าของโยมดูหมองๆนะ เหมือนคนกำลังมีทุกข์ มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า เล่าให้หลวงพี่ฟังได้นะ เผื่อจะได้สบายใจขึ้น
มีเจ้าค่ะหลวงพี่ คือว่าช่วงนี้ดิฉันชอบฝันร้ายอยู่บ่อยๆเจ้าค่ะ เวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็มักจะประสบอุบัติเหตุอยู่หลายครั้งเจ้าค่ะ หรือว่าเวลาที่กำลังมีความสุขอยู่ ก็มักจะมีปัญหาเข้ามากวนใจอยู่ตลอดเลยเจ้าค่ะ ดิฉันจึงอยากจะมาถวายสังฆทาน เพื่อจะได้เป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเอง แล้วก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเจ้าค่ะ เผื่อเหตุการณ์ร้ายๆที่ดิฉันกำลังพบเจออยู่ จะได้เบาบางลงบ้างเจ้าค่ะหลวงพี่
ดีจังเลยโยมจะได้สบายใจขึ้น
งั้นดิฉันขอกราบนมัสการลานะเจ้าค่ะ
นมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่ ดิฉันมาถวายเครื่องสังฆทานเจ้าค่ะ
ได้สิโยม พนมมือรับพรนะ
หลวงพี่เจ้าคะดิฉันมีเรื่องไม่สบายใจอยากจะเล่าให้หลวงพี่ฟังเจ้าค่ะหลวงพี่พอมีเวลา ไหมเจ้าคะ
ได้สิโยมเล่ามาเลย
เจ้าค่ะ ดิฉันรู้สึกว่าตัวเองกำลังดวงตกเจ้าค่ะหลังจากที่กลับมาจากเที่ยวต่างจังหวัดก็รู้สึกแปลกๆมา2-3 วันแล้วเจ้าค่ะ ในคืนแรกดิฉันกลับหอพักรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามเจ้าค่ะ พอหันกลับไปก็ไม่เห็นเจออะไรเจ้าค่ะ ดิฉันคิดว่าอาจจะหูฝาดไปเอง ในตอนกลางคืนดิฉันนอนอยู่ก็ฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวผมยาวยืนอยู่ปลายเตียงเจ้าค่ะ ดิฉันตกใจสะดุ้งตื่นขึ้น แต่พอมองรอบๆห้องก็ไม่เห็นเจออะไรเจ้าค่ะดิฉันจึงนอนต่อ และในคืนที่สองก็ฝันเห็นผู้หญิงคนเดิมเจ้าค่ะหลวงพี่ แต่ครั้งนี้รู้สึกว่ามันจะหนักกว่าครั้งที่แล้วเจ้าค่ะ คือฝันว่าเขาผู้หญิงคนนั้นเขา มาทับที่อกเจ้าค่ะ นานๆไปรู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยออกรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะขาดลมหายใจแล้วเจ้าค่ะ ในใจคิดว่าตัวเองต้องตายแน่ๆเจ้าค่ะหลวงพี่ แต่สักพักได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นดิฉันก็สะดุ้งตื่นขึ้นเจ้าค่ะ และโทรไปปรึกษาเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังและอยากจะมาถวายสังฆทานเจ้าค่ะหลวงพี่
โอ้หนักเลยนะโยม ดีแล้วล่ะ มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เดี๋ยวเขาก็หายไปเอง
สาธุเจ้าค่ะหลวงพี่ ดิฉันกราบนมัสการลาเจ้าค่ะ
สถานการณ์ที่สองคือ ให้พระหาฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ให้ และนิมนต์พระมาสวดทำบุญขึ้นบ้านใหม่
นมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
มีเรื่องอะไรล่ะโยม
ดิฉันเพิ่งสร้างบ้านเสร็จจึงอยากจะให้หลวงพ่อหาฤกษ์งามยามดีในการทำบุญขึ้นบ้านใหม่จะได้ไหมเจ้าคะ
ได้สิโยม รอสักครู่นะ วันที่ 8 กุมภาพันธ์โยมสะดวกไหมล่ะ
สะดวกเจ้าค่ะ งั้นดิฉันขอลากลับก่อนนะเจ้าค่ะกราบนมัสการลาเจ้าค่ะ นมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ ดิฉันจะมานิมนต์พระจำนวน5 รูปให้ไปสวดให้ศีลให้พรในวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่ วันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้เจ้าค่ะ
ได้สิโยม กี่โมงล่ะ
ดิฉันจะให้พี่ชายมารับหลวงพ่อและคณะสงฆ์เวลา 9 โมงเช้านะเจ้าค่ะ และอยากจะขอยืมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการทำอาหาร จานชามช้อนส้อมในวันนี้จะได้ไหมเจ้าคะ
ได้สิโยม เอากุญแจสิ
สาธุเจ้าค่ะหลวงพ่อ ดิฉันจะให้คนนำภาชนะมาคืนให้ในวันที่ 10นะเจ้าค่ะ ดิฉันขอกราบนมัสการลาเจ้าค่ะ
สถานการณ์ที่ 3 นิมนต์พระไปเป็นวิทยากร โครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนค่ะ
นมัสการเจ้าค่ะหลวงน้า
ว่าไงล่ะโยม
ดิฉันเป็นคุณครูจากโรงเรียนบ้านท่าทราย เนื่องจากทางโรงเรียนได้จัดโครงการค่ายคุณธรรม โดยระดับชั้นตั้งแต่ป.4 ถึงป.6 จึงอยากจะนิมนต์หลวงน้าไปเป็นวิทยากรในวันที่ 15-26 กุมภาพันธ์ หลวงน้าสะดวกไหมเจ้าคะ
อืม ได้สิโยม มีหัวข้อกำหนดมาให้หรือเปล่า
มีเจ้าค่ะหลวงน้า รายละเอียดโครงการตามเอกสารนี้เลยนะเจ้าคะ
อืมได้สิโยม
สาธุเจ้าค่ะ งั้นดิฉันขอกราบนมัสการลา นะเจ้าคะหลวงน้า
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการจำลองบทบาทการสนทนาระหว่างพระภิกษุสงฆ์กับปุถุชน จะเห็นได้ว่ามีการใช้คำราชาศัพท์ หมวดพระภิกษุสงฆ์อย่างเช่นคำว่า นมัสการ แปลว่าสวัสดี นิมนต์แปลว่าเชิญ สาธุแปลว่าขอบคุณ และใช้คำสรรพนามแทนตัวเองว่า ดิฉัน ลงท้ายด้วยความสุภาพว่าเจ้าค่ะ